แถลงการณ์ลิเวอร์พูลยินดีที่รัฐบาลเสนอกฎหมายฮิลส์โบโร สโมสรลิเวอร์พูลได้ออกแถลงการณ์แสดงความยินดีกับการที่รัฐบาลเสนอกฎหมาย Hillsborough Law อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่จะทำให้หน่วยงานของรัฐ ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตน เพื่อยุติการปกปิดความจริง และให้การสนับสนุนแก่ครอบครัวผู้สูญเสีย รัฐบาลแรงงานได้ประกาศเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาว่า จะเสนอร่างกฎหมาย Public Office Accountability Bill หรือที่รู้จักกันในชื่อ Hillsborough Law หลังจากที่นักรณรงค์ได้ต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน โดยกฎหมายนี้จะบังคับให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องให้ความร่วมมือกับการสอบสวน และกำหนดให้มีหน้าที่ตามกฎหมายในการเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปกปิดความจริงซ้ำรอยโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อีก คำกล่าวจากเอียนเบิร์น สสลิเวอร์พูล เอียนเบิร์น สสประจำเขตลิเวอร์พูลเวสต์เดอร์บี้ได้แสดงปฏิกิริยาผ่านแพลตฟอร์ม X โดยให้คำมั่นสัญญาว่า ผมและคนอื่นๆ จะยังคงมุ่งมั่น เพื่อให้มั่นใจว่ากฎหมายนี้จะผ่านออกมาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่ทำให้มันอ่อนแรงลง นี่คือวันที่สำคัญอย่างแท้จริง เป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่รัฐจะถูกบังคับด้วยกฎหมายให้พูดความจริง เมื่อมีผู้เสียชีวิตจากการกระทำของรัฐ และในที่สุดครอบครัวผู้สูญเสียก็จะได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมาย โดยรัฐเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่าย โดยไม่คำนึงถึงรายได้ของพวกเขา ไม่มีครอบครัวใดต้องเผชิญหน้ากับการบิดเบือนข้อมูล การปกปิดความจริง และคำโกหก อย่างที่ครอบครัวผู้สูญเสียจากฮิลส์โบโรต้องทนมานานหลายทศวรรษ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นมรดกที่เหมาะสมสำหรับเด็ก ผู้หญิง และผู้ชาย เก้าสิบเจ็ด คนที่ต้องสูญเสียชีวิตไปที่ฮิลส์โบโรแถลงการณ์ฉบับเต็มจากสโมสรลิเวอร์พูล สโมสรลิเวอร์พูลได้เผยแพร่แถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เพื่อแสดงจุดยืนที่ชัดเจน สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลขอต้อนรับการนำเสนอกฎหมาย Hillsborough Law ซึ่งถือเป็นกฎหมายสำคัญที่เกิดจากความพยายามอย่างไม่ย่อท้อของครอบครัวผู้สูญเสีย ผู้รอดชีวิต และนักรณรงค์ที่ได้ต่อสู้กันมาเพื่อความจริง และความยุติธรรมมานานกว่า สาม ทศวรรษ เราขอคารวะครอบครัวผู้สูญเสียที่มีความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรีอันแน่วแน่น ท่ามกลางความสูญเสีย และความอยุติธรรมที่ไม่อาจจินตนาการได้ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการเคลื่อนไหวที่จะช่วยปกป้องผู้อื่นต่อไป ความกล้าหาญและความไม่เห็นแก่ตัวของพวกเขา จะไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงกฎหมายเท่านั้น แต่ยังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในรุ่นต่อไปในอนาคต กฎหมายในวันนี้เป็นการตอบสนองโดยตรงต่อความล้มเหลวที่เกิดขึ้น หลังโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรและเป็นคำมั่นสัญญาว่าครอบครัวอื่นจะไม่ต้องทนทุกข์จากการต่อสู้เพื่อเปิดเผยความจริงเช่นเดียวกันอีก เราจะจดจำ เก้าสิบเจ็ด ชีวิตเหล่านั้น ความทรงจำของพวกเขายังคงอยู่ในหัวใจและการกระทำของเรา เราขอเป็นเกียรติแด่ผู้ที่จากไปก่อนที่จะได้เห็นวันนี้ มรดกของพวกเขาจะถูกจารึกไว้ในกฎหมาย เราทราบดีว่ายังมีงานอีกมากที่ต้องทำ แต่หวังว่าวันนี้จะนำมาซึ่งความสงบสุข และความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ ให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ Hillsborough เราจะระลึกถึงและให้การสนับสนุนคุณตลอดไป
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ